โอ้โหโอ้โหโอ้โหโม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 โหครับโมโหโมโหโมโหโอ้โกรธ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 งอนงอนแม่มีผู้บ่าวไปแล้วครับบ่สนใจกับรถเลยครับโอ้ยหนีตามผู้บ่าวครับโอ้ยดาวแม่ไปแล้วลูกแม่แป้งอุ้ยแป้งหนีตามกับผู้บ่าวเลยครับปุ่นปุ่นโอ้ยเสร็จแล้วบัดนี้มามามาลูกมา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 หนีตามกับผู้บ่าวนะครับ <laughs> ไปแล้วหนูดีใจดีใจมาแป้งมามาลูกมามากลับบ้านกลับบ้านโอ้ยไปจริงๆไปจริงๆมามากลับขึ้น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 มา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 คู่บ่าวสาวจูจีกันนะไปแล้วหนีผู้บ่าวแล้วเออเออรอผู้บ่าวไปใส่อีกโอ้ยแป้งเอ้ยเฮ้อผู้บ่าวมาแอวนู่นเออเออเออเสียงลูกชายนะโวยวายกลัวแม่มีผู้บ่าวบ้วนอ่ะบ้วนอ่ะบ้วนอ่ะโอ้อ้อยเงียอ้อยเงียโอ้ยโอ้ยลูกเล่นกลอยู่พุ่นโอ้โหเออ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 น้องดาวโวยวายครับกลัวแม่มีผู้บ่าวใหม่โอ้โอ้โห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 หน่อยครับหน่อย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 เฮ้ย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 อุ้ยอืออือ แม่ขอจีบผู้บ่าวก่อนดาว เออเออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลูกชายโวยวายนะครับดูภาพชัดๆนะครับเมื่อกี้ไกลมากครับ เมื่อกี้ซูมเอาไง โวยวายครับ โวยวาย โวยวายครับ หน่อยหน่อยแม่ครับแม่มีผู้บ่าวใหม่ครับ ไรอ้วน โอ้โหโอ้โห โมโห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  โมโหครับโมโหโมโหโมโหโอ้โกรธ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 งอนงอนแม่มีผู้บ่าวโอ้โอ้ โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เตะซ้ายเตะขวาแล้วเตะกิ่งไม้แล้วโวยวายแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแม่แป้งหนีไปกับผู้บ่าวแล้ว โอ้เหมือนคนมากเลยเออกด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  โอ้ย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  แม่เอาแม่ผมไปทำไมโอ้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  โอ้โหโวยวายครับ ไปแล้วแม่แป้งไปแล้วแม่แป้งไปแล้ว เฮ้อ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  ไปจริงๆครับไปจริงๆครับอุ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปจริงๆครับคุณ ไปกับผู้บ่าวแล้วคุณ ไปแล้วหนุ่ม เสร็จเลยหมูดาว โอ้โห อะไรหมูดาว โอ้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  โอ้โกรธมากโกรธมากครับอย่าเอาแม่ผมไป เออโวยวาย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  โวยวายแล้วไปแล้วครับไม่มีโซ่นะครับไปแล้วไปกับผู้บ่าวแล้ว โอ้ลูกไส้โวยวายแล้วแป้งกลับมาลูก กลับมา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  โอ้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 ย ไปแล้วครับผุนพี่น้อง ไปแล้วครับบ่สนใจกับรถเลยครับ โอ้ยหนีตามผู้บ่าวครับ โอ้ยดาวแม่ไปแล้วลูก แม่แป้งอุ้ย แป้งหนีตามกับผู้บ่าวเลยครับปุ่น ปุ่น โอ้ยเสร็จแล้วบัดนี้ มามามาลูกมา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  หนีตามกับผู้บ่าวแล้วครับ <laughs> ไปแล้วหนูดีใจดีใจมาแป้งมามาลูกมามากลับบ้านกลับบ้าน โอ้ยไปจริงๆไปจริงๆ มามากลับขึ้นกลับขึ้น กลับขึ้นกลับขึ้นมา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 โอ้เดี๋ยวดาวสิเครียดว่าสันไป
ไปอีหลี
ไปดีได้นะก็ยังว่า
โอ้เจ็บผู้เบาแห้งแล้วบาด
โอ้ วันนี้ต้องขอบคุณพ่อพจน์นะที่มาสร้างคอนเทนต์นะ ดูนะ
แป้งมาพี่มาพี่
โอ้นี่ตามผู้บ่าว เข้าบ้านเข้าบ้านให้ผู้บ่าวส่งเข้าบ้านครับ โอ้ยเงินหลายเนาะ นี่ตามผู้บ่าวเลยวะนี่แม่ เอาอีหลีได้ป่ะนี่ ติดผู้บ่าวลืมลูกครับผมให้ผู้บ่าวส่งกลับบ้าน โอ้ย ส่งเข้าบ้านคืน โอ้ยเงินหลายมากกะมักโพด ปุ่นดีใจซ้ำ ปุ่นลูกชายก็โวยวาย เอ้ย โอ้ยยันแม่นี่นะผู้บ่าว โอ้ยเนาะ มักกะมักโพดผู้บ่าวท้องรูปรอเด้
ขนาดว่าอาบน้ำได้นี่
โอ้โหขนาดไม่อาบน้ำนะนี่พ่อพูดว่า
แต่กี้แม่นผู้สาวบ่อาบน้ำ
อ่านะครับถ้าอาบพ่อพ่อต้องทำอาบน้ำนี่ขนาดไหนนะครับ ดูคงคงมีความสุขนะเดี๋ยวสังเกตใบหูนะครับ โอ้ยเกินเกินไป โอ้โห เพื่อนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้วินาทีระทึกนะครับ แม่หนีตามผู้บ่าวฮะ
ไปถ้าคอยเอาพี่ทองออกไปก็สิไปนำอีก
เอาลองลองมือมึง ไปดูไปไหม ไปไหมไปไหม ไปทั้งห่วงลูกทั้งห่วงผู้บ่าว เอาเอาเอาเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่ไปหรอกไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก ตีตีตีเอาเอางวงอ่ะตีพื้นไว้เพื่อเรียกร้องไงผู้บ่าวกลับมาคืนนะ มามามาลูกมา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 ไปหรอก มาไปมาไปมาไปลูกมามามาเข้าที่นอนมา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  ไปครับขอบคุณผู้บ่าวครับโอ้รักกินหน่อไม้ล่ะ รักกินหน่อไม้แล้วมามามาลูกมามามาโอ้ไผว่าลูกข่อยเนาะ มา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 ผู้บ่าวท้องบาปน้ำมา มา มาลูกมา มามาไปหยัง บ่ไปบ่ไปผู้บ่าวสิไปวิ มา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 โอ้มามามา มามาผู้บ่าวว่ามีตัวเดียวดอกบ่มีแต่พอท้องดอก มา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 โอ้ยมามามาลูกมาโอ้ย โอ้ยมาดึงหูก็ไม่ยอมมานะมาไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านลูกไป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  โอ้ยผู้บ่าวท้องเนาะทำให้รักแล้วก็จากไป นะครับ โอ้ยเนาะไป สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมดูแม่แป้งดูท่าทางในชอบพ่อทองมากนะ มามาโอ้ไม่ต้องห่วงดอกมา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 หันหน้าไปมองพ่อทองดูนะครับ โอ้โหอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับแม่แป้งกับพ่อทองแล้วก็ช้างพลายดาวมงคลแล้วก็ดาวเชียงเดือนแฟมิลี่ด้วยนะครับมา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 ไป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  มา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 